วันนี้มาดูเรื่องสีวรรณะเย็นกันนะครับ มาดูสีวรรณะเย็นนะครับ คือสีที่ให้ความรู้สึกเย็นสบาย สดชื่น เยือกเย็น งอกงาม แสดงถึงความรู้สึกสงบในเวลากลางคืนนะครับ สีวรรณะเย็นในวงสีธรรมชาติหรือในวงจรสีนะครับ ก็จะมีสีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง สีวรรณะเย็นจะมีทั้งหมดอยู่ 7 สีนะครับ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างที่ใช้สีวรรณะเย็นนะครับ สังเกตภาพเป็นคนยืนอยู่ท่ามกลางป่าไม้ ออกโทนสีเขียวนะครับ สีเหลือง ให้ความรู้สึกสดชื่นร่มเย็น อันนี้เป็นภาพคนสองคนกำลังนั่งมองพระจันทร์นะ นั่งคุยกันอยู่ท่ามกลางป่าไม้ตอนกลางคืนนะครับ ออกโทนสีม่วงน้ำเงิน มาดูสองสีนี้นะครับ ทั้งสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะครับ จะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะ ก็คืออยู่ได้ทั้งวรรณะร้อนแล้วก็วรรณะเย็นนะครับ มาดูตัวอย่างภาพสีเหลืองในวรรณะร้อนแล้วก็วรรณะเย็นนะครับ ภาพซ้ายมือจะเป็นภาพวรรณะร้อนนะ เป็นรูปสิงโตกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้านะครับ แล้วก็อยู่ท่ามกลางแดดนะ ออกโทนสีส้มเหลืองนะ ให้ความรู้สึกร้อนนะครับ ภาพขวามือเนาะเป็นภาพวรรณะเย็นนะครับ เป็นภาพจระเข้อยู่ท่ามกลางใบบัวเนาะ ให้ความรู้สึกสดชื่นเย็นสบายนะครับ ออกโทนสีเขียวเหลือง ต่อไปมาดูตัวอย่างภาพสีม่วงในวรรณะร้อนแล้วก็วรรณะเย็นนะครับ ภาพซ้ายมือเป็นภาพวรรณะร้อน เป็นภาพมังคุดสีม่วง ออกโทนพื้นหลังสีส้มเหลืองนะครับ และภาพขวามือเป็นภาพวรรณะเย็นนะครับ เป็นภาพองุ่น ทุ่งองุ่นนะครับ เป็นใบไม้ออกโทนสีเขียวเหลืองนะครับ